ออกแดดแล้วปวดหัวค่ะ ปวดเบ้าตาแล้วก็หูมากด้วย ตอนนี้เป็นไมเกรน
<laughs> ไมเกรน
เอ่อเป็นไมเกรนไหมคะต้องดูแลตัวเองยังไง
แสง เป็นไมเกรนร้อยเปอร์เซ็นต์เลย บางคนนะโดนแสงเยอะๆ พอมือถือนานนะคะ ดูคอมนานนะคะ ก็จะปวดหัวไมเกรน บางคนอยู่ในห้องแอร์จัดๆ อย่างยุ้ยเนี่ยนะคะ จะไปห้างเนี่ยที่เย็นจัดไม่ได้เลย จะปวดหัวมากเลย เพราะว่าเลือดมันไม่เดิน เพราะว่ามันเย็นเกินเงี้ยค่ะ หรือของพี่เนี่ยมันออกแดดเพราะว่าอุณหภูมิร่างกายมันสูงเกินแล้วร่างกายพี่ปรับไม่ทันนะคะ มันคล้ายๆบาดพาดไฟมันแตกอะนะคะ มันโดนความร้อนเกินไปแน่นอนค่ะไมเกรนมันจะขึ้น ดังนั้นเนี่ยความร้อนหรืออุณหภูมิร่างกายมันจะดันขึ้นนะคะ ลมร้อนมันดันขึ้น ขึ้นตาขึ้นหัวปวดหูเนี่ยนะคะ พิษร้อนในตัวพี่เยอะอยู่แล้วเนาะ ระบบร่างกายพี่ร้อนอยู่แล้ว แล้วพี่ไปโดนความร้อนจากภายนอกกระทบอีก ความร้อนมันจะ double มันคูณขึ้นไป พี่ก็จะปวดหัวไมเกรนนะคะ ดังนั้นถามว่าถ้าพี่ปวดหัวไมเกรนแบบร้อนๆ ตัวพี่เป็นคนขี้ร้อนเนี่ย พี่ไปนวดนะคะ ให้เส้นเลือดมันผ่อนคลายก่อน แล้วเน้นการทานอาหารที่มันไม่เผ็ดนะ ไม่เผ็ดไม่หวาน น้ำตาลต่างๆ ลดได้ลดนะคะ มันจะทำให้ไมเกรนขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ไปหาใบเตยใบย่านางมาเสริมกินวันละหนึ่งแก้วให้ตัวมันเย็นขึ้นนะคะ มันจะลดไมเกรนได้ระดับหนึ่งนะคะ